เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเข้าป่าเด้อค่ะเด้อสิเข้าป่าแล้วก็ติดพายหมาไปย่างผ้าอันนี้นะคะผ้าตัวนี้กันแมลงได้นะคะ กันแมลง กันเห็บได้นะคะเราต้องใส่ไว้ นะคะ ใส่ไว้ก่อนที่เราจะเข้าป่าเนาะค่ะเนาะนี่เข้าป่าแล้วเราก็ใส่หมวกนะคะ เดี๋ยวจะเข้าป่าเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพาลูกชายไปย่างไปหาเห็ด เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อีกจุดหนึ่งนะคะ นี่คือเห็ดจากประเทศฟินแลนด์นะคะพฤษภากำลังเกิดนะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ตามนี้นะคะ แต่เห็ดพวกนี้ฮะต้อง ต้องต้มก่อนนะคะ ถึงจะทานได้นะคะ โอ้โห เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแค่ชัดๆตรงนี้นะคะ นี่กำลังเกิดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกนะคะ บางจุดก็ยังเล็กอยู่นะคะ บางจุดก็โตยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเกิดแบบนี้ฮะยังเล็กมากก็มีค่ะ โอ้ยเต็มเลยนะคะ ตามป่าแบบนี้ค่ะ นี่คือป่านะคะ มาเดินกับเจ้า Tomyom นะคะ